จุดครับ
ได้รอบสนามครับผมชินโจครับ
หมายเลข17มาแล้วจ้าสำหรับพระชกรทองเกิดหลวงครับ โดย โอ้โหนะครับออกจากทาง ตรงยาวๆสุดทางตรงโค้ง1ครับจะเป็นทางตรงยาวๆจากโค้ง1มา3ครับ ตอนนี้ ผู้นำครับยังไม่รู้จะเป็นใครนะจนกว่าจะรอถึงโค้ง3ครับยก แล้วก็ยัดในเข้าไปแล้วครับหมายเลข11ครับสำหรับน้องไบรท์เตชินอินอภัยครับ ชิดเปกด้านในครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าโค้ชสอนมาดีนะครับโค้ชมุกระดาสารพืชเนี่ยรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นโค้ชดีมฮะในการที่ เข้ายูเทิร์นที่โค้ง3แล้วการออกต้องปิดลายครับเพราะต้องชิดเป่งขวาด้านในเลยนะฮะไม่งั้นจะโดนยัดในเข้าไปได้นะครับ มาถึงตรงนี้กลุ่มผู้นำมีด้วยกัน ที่โค้ง5ไปโอ้โหเร็วมากครับแป๊บเดียวไบรท์เตชินอินอภัยเป็นผู้นำอยู่นะครับ ตามมาด้วยเดี๋ยวขอดู number ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับแล้วก็มีพชรกรทองเกิดหลวงครับหมายเลข17นี่ครับ น้องกันครับตามมาอันดับ2ครับ โอ้นี่เร็วมากๆครับ ไบรท์มาดีครับเข้าสู่โค้ง10ทับซ้ายมาครับแล้วก็จะไปพบทับขวาที่โค้ง11ครับ มีทางตรงยาวๆก่อนถึงโค้ง12ครับ โค้ง12นี่ต้องบอกเลยว่าต้อง เนี่ยครับเบรกหน้าหนักๆครับโช้คอัพรวบแล้วก็ทำงานแบบเต็มระบบเลยนะฮะ ครับแซงขึ้นมาหลังจากออกจากโค้งหนึ่งมา แล้วก็จะมีทางตรงยาวๆครับลงมาตรงนี้ฮะ ผู้ชมตอนนี้ 2.2K ครับ กล้องมาดักรอที่นี่เลยครับโค้ง3ครับเนี่ยครับมากันเป็นหมู่คณะคุณผู้ชมดูนะครับการเข้าโค้งแล้วทีเนี้ย พอเข้าแคบครับ มันก็จะต้องออกมาแต่เราจะเห็นน้องๆครับ Racing Line ของน้องๆดีมากๆครับตัดมาตอนนี้เป็นหมายเลข18แล้วครับที่ขึ้นมาได้สักครู่หนึ่งสำหรับกฤษดาธนโชติแต่ด้านขวาครับยังไงครับด้านขวาตามกันเป็นขวดเลยนะฮะ โอ้12มาแล้วจ้า ปัญจรุตคุณชรโต ดูว่า ใครเชียร์ใครตอนนี้ใน สตรีมมิ่งของ Facebook Fanpage ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์รวมถึง BRIC Superbike นะครับ ผู้ชมผ่านทาง Facebook Fanpage ตอนนี้ 2.2K ครับ วันนี้เป็นน้องกัน 17 แล้วนะครับขึ้นมาประชรกรทองเกิดหลวงครับ เอาโค้ง9พับซ้ายที่ 60 ด้านหลังตามมาเป็นพรวนเลยครับเพื่อนๆ มีหมายเลข 18 ครับนั่นก็คือกฤษดาพนโชติครับ ถึงโค้ง 12 การแข่งขันตอนนี้ เหลือการแข่งขันอีก 13 รอบสำหรับช้าง International ว่า อันดับที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้จะอยู่เพียงแค่ถึง sector ที่มีเซ็นเซอร์ตัดเท่านั้นเองครับเพราะมาถึงโค้ง3ครับยกก่อนถึงโค้ง3ด้านในครับยังไงครับสำหรับน้องไบร์ทเตชินอินทภัยโค้ง3ต้องบอกเลยว่าทำการบ้านมาดีครับ ไล่กันมาตั้งแต่ทางตรงลงเนินมาสุดทางตรง1กิโลเมตรแล้วเข้าโค้ง3มาตรงนี้ออกจากโค้ง3มาดันเนินขึ้นมาครับน้องไบร์ทจะต้องไปทางขวาของ track ก่อนครับเพื่อที่จะเข้าสู่ racing line ที่เป็นโค้งซ้าย high speed ครับโดนไป1คันครับน้องกัน 17แล้วครับกฤษดาโชติครับตามมาอันดับ2ด้านในอยู่ครับต้องดูว่าโค้งครับ ชนครับโค้ง3ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับ แล้วแต่ละโค้งนี่ต้องบอกว่าดูครับน้องๆขับด้วยความมั่นใจมากเลยนะครับนี่เป็นสนามที่2ของฤดูกาลนี้ครับสนามแรกก็มาพร้อมกันกับในรายการแผ่นดินมีเกียรติ BRIC Superbike เนี่ยครับซึ่งทาง Honda เองก็เป็นได้จัด Official Support Race แบบนี้มาให้นะฮะ ให้แฟนๆให้กับเหล่าบรรดาน้องๆครับได้มีในเรื่องราวของ เนี่ยครับประสบการณ์ครับการสร้างประสบการณ์นะฮะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมที่รับชมสตรีมมิ่งใน Channel ของ YouTube Channel ของช้าง International Circuit ด้วยครับ 1,700 กว่าคนนะฮะที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ เป็นพัชรกรทองเกิดหลวงครับน้องกัน ด้านหลังมีสลิปสตรีมมาครับกลุ่มปีศาจปีศาจสำหรับชินโจหมายเลข15นะครับและก็มีน้องไบรท์มาดูโค้ง3น้องไบรท์รอบนี้ทำการบ้านมาดีและจะปิดได้หรือเปล่าครับยัดในเข้ามาน้องไบรท์อยู่นอกนะฮะแล้วก็จะยัดในเข้ามาเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับโอ้โห จังหวะยกหลังจาก ออกจากทางตรงมาแล้วก็จะเข้าโค้ง12นะครับมาถึงตรงนี้สำหรับ น้องกันครับ น้องกัน17ต้องมาฝั่งซ้ายนะ ฝั่งขวานี่ยังไงครับมาที่โค้งซ้าย high speed ครับ คุณผู้ชมครับ ในแต่ละโค้งและก็ในแต่ละไม่ว่าจะเป็นจังหวะไหนๆครับจะมีการเปลี่ยนคันตลอดนะครับเพราะฉะนั้น CG ที่อยู่ด้านข้างของจอเนี่ยฝั่งซ้ายมือของจอเดี๋ยวเอาไว้ดูตอนที่ทรานสปอนเดอร์ตัดในแต่ละ sector ของ track ของสนามช้าง International Circuit นะครับ กัน 17 ครับเห็นในจอภาพที่โค้ง 9 ครับพับซ้ายมาโค้ง 10 ครับด้านหลังมีเพื่อนๆตามมาเพียบเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับสำหรับนอกจากความปลอดภัยในเรื่องราวของ Racing Suit แล้ว Honda เองก็มีเป็น Airbag นะครับที่สวมกับ Racing Suit ไปอีกหนึ่งนะครับเพื่อเสริมความปลอดภัยกับน้องๆครับแล้วดูโค้ง 12 ครับยัดเข้าไปโอ้โห หัวจิตหัวใจครับ ที่สนามช้าง International Circuit มาดูรอบนี้นะครับคุณผู้ชม ดูว่าน้องไบรท์จะได้หรือเปล่ารอบนี้ไม่น่าจะได้แล้วว่ามีหมายเลข3ครับขึ้นมาแล้วนี่เป็น น้องจากโครงการ Honda Academy นะครับสำหรับหมายเลข3นภัสจาดูมครับน้องชินโจ โอ้มีกองเชียร์เยอะด้วยครับ นี่ครับคุณ ลมหวนชายดังโร่งน่าจะเป็นคุณแม่หรือเปล่าหรือคุณพี่หรือว่ายังไงเชียร์ number 3 แล้วยังไงครับหมายเลข15ใช่ไหมเมื่อกี้ โดนเติมไปครับ 19ครับขออภัย 19นี่ก็จะเป็นเวียดนาม 19เป็นเงียนทอนแองฟูมีประสบการณ์อยู่แล้วครับ ในการแข่งขันกับการแข่งไทยหันไปมองข้างหลังแล้วก็ยก10วงเลยฮะ ก้นลอยเลยฮะหันไปมองกลุ่มที่ตามมาด้านหลัง เหงียนทอนแองฟูครับหมายเลข19จากเวียดนามเป็นผู้นำอ้าวแล้วทำไมดูเหมือนทิ้งห่างแบบนี้ครับ โค้ง9พับซ้ายมาที่โค้ง10 มาดูว่า 3 อันดับบนโพเดียมครับ น้องๆนักแข่งไทยของเราจะสามารถยึดพื้นที่ไว้ได้หรือเปล่าครับ หรือว่าจะเป็นเหล่าบรรดานักแข่งจากต่างประเทศครับที่เข้ามาร่วมในโครงการ Honda Thailand Talent Cup ที่จะสามารถแย่งโพเดียมไปได้ ด้านหลังมีนักแข่งไทยไม่ว่าจะเป็นไบรท์เตชินอุณภัยน้องกันหมายเลข 17 ครับทีมขาวของเรานำอยู่ ครับแล้วทีมเป็นมาที่คุณกฤษดาธนโชติดูโค้ง 3 ครับด้านใน 19 ยังได้ดีโอ้ยแล้วก็ลงไปโดนอีก 2 คัน 3 คัน เรียบร้อยครับหายไป 3 ครับที่โค้ง 3 โอ้โห เป็นความต้องบอกว่า โอ้ความดุเดือดครับของหมายเลข 19 ครับเหงียนทอนแองฟูครับ โอ้แกโหดมากครับออกจากโค้ง 3 คือการเข้าแคบแล้วมันออกมาบานนะคุณผู้ชม เนี่ยครับมาดูครับแกครับด้านในเข้ามาเข้าแคบแบบนี้แล้วหน้าพับลงไป โดนชาร์จเพื่อนไปเป็น โอ้โหเกียร์ 2เลยฮะ หายไป 2 ครับ โค้ง 3 ไป 3 คันแล้วครับตอนนี้ มาดูกันต่อครับการแข่งขันเหลืออีก 10 รอบครับผู้นำเป็นน้องกัน 17 นะครับสำหรับอัชรกรทองเกิดหลวงครับ อันดับที่ 2 เมื่อสักครู่นะฮะ sector 3 ครับที่โค้ง 10 ครับ ตอนนี้กลุ่มนำมี 5 คนแล้วครับหายไป 3 ครับเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้เหลืออยู่ 5 เท่านั้นเองแย่ง 3 อันดับบนโพเดียมครับยังไงครับเลื้อยหน่อยนึงขอเลื้อยหน่อยยกมาที่โค้ง 12 ครับน้องกันด้านหลังมีหมายเลข 13 ครับสำหรับบูเย่มัสโกรครับนักแข่งจากอินโดนีเซียหรือว่าแกขยับ ครับ
กร
ครับบูเย่มัสโฟครับนักแข่งอินโดนีเซียมีหมายเลข 8 ในนั้นด้วยนพพลพงษ์บุญประเวศแล้วก็หมายเลข 12 ครับสำหรับคุณวรวุฒิวุฒิธรรมเกิด 5 คันนี้ โอ้มีอินโด 1 ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนเมื่อสักครู่ที่หายไป 3 คันนะครับเหงียนทอนแองฟูหมายเลข 19 เตชินคุณภัยและกฤษดาธนโชติครับ จบกันที่โค้ง 3 ครับดันเนินขึ้นมาก่อนถึงโค้ง 4 โค้งซ้าย high speed เป็นหมายเลข8นะครับสำหรับนพรุพงศ์บุญประเวศครับ น้องอุ้มนะฮะนพรุพงศ์บุญประเวศครับ ไปยูโรครับตอนนี้4คน อินโดนีเซียครับหมายเลข13ตอนนี้เป็นนพรุพงศ์บุญประเวศครับอันดับ1ครับตามมาด้วยกัน17ครับ ด้านซ้ายด้านหลังนี่หมายเลข3ครับสำหรับนภัสจากู นี่เป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาครับจาก Honda Academy ครับหมายเลข3ตัวเลขจะน้อยๆหน่อยนึงครับสำหรับน้องๆที่เข้ามาใหม่ แล้วดูการขับเคี่ยวการไฟกันครับระหว่างน้องอุ้มครับนี่ครับอุ้มกับกันครับหมายเลข8นี่คือน้องอุ้ม สำหรับนพรุพงศ์บุญประเวศโค้ง12มาครับ โอ้โหมาดีเหลือเกินครับ ดูน้องๆครับ โค้งมาของน้องๆนะฮะ สำหรับ Honda NSF 250 ครับ แล้วก็ยางที่ใช้นี่เป็นยาง Bridgestone ไม่มีดอกหรือว่า Bridgestone ไปเลยนะฮะ ออกมาจากโค้ง3ครับ5คันนี้มาลุ้นดูกันแล้วคุณผู้ชมครับน้องอุ้มครับนพรุพงศ์บุญประเวศหมายเลข8ครับ นำขบวนผ้าป่าขึ้นมาครับมีด้านหลังเพื่อนอีก4คน ชิดขวาก่อนเข้าโค้งซ้าย high speed ครับ แล้วเป็นนภัสจากูลหรือเปล่าหมายเลข3ที่โอ้โหด้านในนะ แต่ข้างในโค้ง5ยังเป็นน้องอุ้มอยู่ครับ โค้ง5มาลงต่อเนื่องครับ ที่โค้ง7ครับทางหลวงเอ็กโคครับหมายเลข8กัน17ครับสำหรับพัชรกรทองเกิดหลวงครับรอสลับกันขึ้นลงครับไม่ว่าจะเป็นนพรุพงศ์บุญประเวศและก็นภัสจากูล โค้ง9ครับแล้วก็จะเข้าซ้ายที่โค้ง10 5คันนี้บอกเลยว่ามีแค่3อันดับบนโพเดียมเท่านั้นที่จะได้เฉิดฉายครับ ที่เหลือเก็บคะแนนมีคะแนนเก็บสะสมไว้ตอนสิ้นปีแล้วยังไงครับยกเบรกหน้าหนักๆโชคอัพยุบตัวเต็มที่โค้ง12นพรุพงศ์บุญประเวศครับแย่ง position อันดับที่1มาได้ครับ ออกจากโค้ง12มา slipstream มา7รอบสนามช้าง International Circuit โค้ง1ครับ มาได้ดีครับ ตรงนี้ดูซิว่าจะเรื่องของขึ้นมาจาก ซ้ายมือมีอุ้มนพรุพงศ์บุญประเวศครับ แล้วยกก่อนโค้งที่3ยูเทิร์นกว้างๆครับโค้งขวามา ชิดเตะก้านในครับ ที่ดีมากๆโอ้ตอนนี้สู้มาดีมากๆครับตอนนี้เป็นนภัสจาตูครับสำหรับน้องชินโจฮะรถหมายเลข3แต่ก็กำลังจะโดนเหล่าบรรดารุ่นใหญ่ครับที่หมายเลขเยอะกว่าครับแซงไปเป็นที่เรียบร้อยครับ มันจะรุ่นที่วินาที แล้วก็โดนจนได้ครับโดนไปตั้งแต่ สำหรับนพรุพงศ์บุญประเวศ รอบสนามช้าง international circuit แบบไม่เต็มแล้ว 5 คนนี่แหละครับมีโอกาสที่จะลุ้นบนโพเดียมครับตัดมาให้เห็น หมายเลข 15 และหมายเลข 6 นี่เป็นกลุ่มที่ battle อันดับที่ 6 นะครับ หมายเลข 6 นี่ก็เป็นน้องใหม่เหมือนกันสำหรับปองคุณเก่งน้อยครับ แล้วก็หมายเลข 15 ครับสำหรับนักแข่งจากเวียดนาม โงเหงียนเวียดตวนนี่ได้มี airtime บ้างครับน้องๆจะได้มีกำลังใจ เหลืออีก 6 รอบสนามช้าง International Circuit นี่คือกลุ่มที่ 8 นะครับที่ นะครับในกลุ่มนำส่วน 6 และ 15 นี่คือแยกอันดับที่ 6 นะ เหลือเพียงแค่ 13 คันนะ ถามว่าน้องนภัสใช่ไหมชื่อชินโจใช่ไหมในข้อมูลเขียนว่าชินโจ ใน channel ของ YouTube นะครับ โอ้คนดูเยอะเหมือนกันนะ 2,220 คนนะใน 2,400 คนใน ทางฝั่งของ Facebook Fanpage ถามว่า อันนี้รายการอะไรครับอันนี้เป็น Sport Race Honda ครับรายการ Honda Thailand Talent Cup นะครับ ที่หนึ่ง สำหรับการของเกิดหลวงครับกับหมายเลข 17 แล้วก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันตามนี้อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับ มาดูกันครับด้านหลังเป็นหมายเลข3สำหรับนภัสจาตุ ครับขออภัย ซึ่งเป็นนักแข่งในโควต้าของ Honda Academy ครับ ขึ้นมาขับเป็นปีแรกนะในรายการ Honda Thailand Cup แต่น้องชินโจนี่บอกเลยว่านะ ขับดีครับ ดูสิว่า อยู่ที่ว่าเขาจะสามารถคว้าอันดับบนโพเดียมไปได้หรือเปล่าครับชินโจหมายเลข3ครับ ดูนะฮะว่าสามารถที่จะนั่งเครื่องไปถึง โพเดียมเป็นอันดับ1กิโลได้ไหม ดูครับนภัสจาตูนนภัสยังไงครับขึ้นมา โค้ง ขึ้นก่อนขึ้นโค้ง3ยกมา อ้อมนอกนะด้านในมีเสียบมาโดยน้องกันครับยัดเข้ามาแต่จะบานไหม ยังรักษา racing line ไว้ได้แต่ตอนออกนะสิครับบานจริงๆครับสำหรับพัชรกร ขึ้นลงมาครับ ขึ้นฝั่งซ้ายไปแล้วก็เบี่ยงขวามาคุณผู้ชม เบี่ยงขวามาจะเข้าโค้งซ้าย high speed โค้ง4 5คันนี้สลับขึ้นลงตลอดก็ลุ้นกัน รอบสุดท้ายโค้งสุดๆเลย เพราะ5คันนี้ยังไม่ออกไล่ก็ไล่อยู่ข้างในนี่แหละ ต้องรักษา position อยู่ด้วย โอ้ยังมัน มาตอนนี้เป็นหมายเลข8หมายเลข57ชลกรทองเกิดหลวงด้านหลังมีทางด้านของชินโจครับสำหรับนภัส จาตู เข้าสู่ sector 3นะครับในช่วงท้ายๆ sector 3มาแล้ว มาเป็นโค้ง 11 ครับจะมีทางโค้งครับเนี่ยครับก่อนถึงโค้ง 12 คุณผู้ชมดูนะฮะจังหวะที่น้องๆจับเบรกหน้านะก็จังหวะมันยุบเต็มที่แล้วหาช่องที่จะเข้าไปชิดเบรกหน้าก่อนในโค้ง 12 ชิดให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะไม่บานครับเวลาออกมา โค้งผ่านหน้า grandstand มาแล้วก็โดดลงพุ่งครับล้มทะลุอกหลุดต่อไปเลยหรือเปล่าโอ้โหตั้งแต่ไม่บานนะโอ้เรื่องครับตรงนี้ โอ้โห เรื่องดีเลยครับ sector 8ครับ ตอนนี้เป็นการชิดฝั่งซ้ายของพัชรกร ชิดในช่วงที่โค้ง3แล้วก็ต้องชิดเบรกด้านในของโค้ง3ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะป้องกันการยัดในเข้าไปครับ โอ้โห racing line ดีมากมาครับ ชิดซ้ายไปก่อน ชิดซ้ายของน้องแปดแล้วก็จะเบี่ยงขวาเข้าโค้ง4ดูเวลาครับใน รอบก่อนหน้านี้ครับสำหรับ1นาที50ด้วยกันทั้ง3คนครับ เข้าโค้ง5ครับตรงนี้ไปนำกันครับ ขึ้น position อันดับ1มาได้แล้วก็รวบมาโค้ง6ต่อเนื่อง ทำความเร็วมาที่โค้ง7มีทางลงนิดหน่อยครับก่อนที่จะถึงโค้ง8โค้งขวามือ โค้ง8โค้งโค้ง9โค้งขวาอีกแล้วก็จะพับซ้ายที่โค้ง10ครับ โค้ง10จะแคบนะครับนิดนึงครับเนี่ยครับแคบมาปุ๊บแล้วก็จะพับขวาโค้ง11แล้วดูระยะห่างเขาเรียกว่า ระยะความสูงนะครับคุณผู้ชมคือมันจะไม่ใช่แท็กที่คือความสูงเสมอกันมันจะมีจังหวะที่แท็กมันลึกลงไปแล้วก็ดันเนินขึ้นมาตลอดทั้ง 4.554 กิโลเมตร เหลืออีก3รอบครับ พัชรกรทองเกิดหลวงตามด้วยนพรุษพงษ์บุญประเวศด้านหลังนี่ค่อนข้างจะลุยครับ ผู้บริหารครับ เรียกว่าอายุน้อยเลย อารักษ์ จุฑามาศกวางทอง ดูคู่นี้เริ่มมีระยะห่างครับออกมาแต่มันไม่ได้ห่างอะไรเยอะแยะมากมายครับระหว่างพัชรกรทองเกิดหลวงและก็นพรุษพงษ์บุญประเวศ ออกจากโค้ง3ครับดันเนินขึ้นมา ก่อนที่จะเบี่ยงไปขวาหน่อยนึงครับแล้วก็จะเข้าโค้ง4ด้วยความเร็วสูง ดูครับ โค้ง4 สไตล์ไหมครับเป็นคู่นักโชคครับที่นี่ครับสำหรับพัชรกรทองเกิดหลวงและนพรุษพงษ์บุญประเวศครับ โอ้โหแล้วกดดันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับคู่นี้สลับกันขึ้นลงนะฮะ อายุ 13 ปี 3 เดือนปัจจุบันเนี่ยดูข้อมือครับเป็นที่รีดมาแบบนี้ ในขณะที่หมายเลข8นพรุษพงษ์บุญประเวศ15 ปี 8 เดือน หมายเลข8นี่จะเป็นพี่หน่อยนึง ส่วน17นี่จะเป็นน้องครับ แต่ในแทร็กในสนามของการแข่งขันไม่มีพี่ไม่มีน้องครับคุณผู้ชม สอง ดูสิครับตอนนี้เริ่มมีระยะห่างโอกาสที่จะเห็นแบบการแข่งขันใน ทางด้านใน นานๆมีทีนะครับ ว่า เนี่ยครับทางตรงลงเนินมาแล้ว ยกที่โค้ง3ครับ ชิดสเต็ปขวาด้านในโค้ง3ออกมาไม่บานด้วยครับ ชิดซ้ายมาก่อนนะ แล้วก็จะเบี่ยงขวาครับต้องหาจังหวะออกไปครับน้องกันหันมามองหน้าน้องอุ้มน้องอุ้มไม่ได้สนใจอะไรครับ โอ้โห แล้วมาถึงตรงนี้ เอ๊ะ12ใช่ไหมฮะ ขึ้นมา ขึ้นมาเฉยเลยครับหมายเลข12สำหรับปัญจรุจิตวิรุณฉัตรครับน้องเฟอร์ โอ้อยู่ในกลุ่มตั้งนานนะครับยังไม่ได้ขึ้นมาโผล่หายใจอันดับหนึ่งสักทีเลยแล้วตอนนี้กำลังจะเฉิดฉายแล้ว สำหรับ ปัญจรุจิตวิรุณฉัตรครับ อยู่ใน sector ที่3 sector สุดท้ายครับ เราโค้ง9พับซ้ายโค้ง10จะแคบหน่อยนะครับโค้ง10แล้วก็จะขวามาที่โค้ง11ตอนนี้ เป็นหมายเลข12ครับสำหรับปัญจรุจิตวิรุณฉัตรน้องเฟอร์ดูซิว่าจะยึด position ตรงนี้ได้นานสักขนาดไหนครับเพราะว่าด้านในยัดเข้าไปแล้วครับสำหรับพัชรกรทองเกิดหลวง โอ้ยแล้วแคบมากครับโอ้โห แต่ว่า รอบนี้รู้เรื่องแล้วครับว่าใครจะคว้าอันดับ 1 2 3 บนโพเดียมครับ โอ้โห น่าจะเป็น น้องเฟอร์นะปัญจรุจิตวิรุณฉัตรนะครับที่อยู่ในกลุ่ม คือตั้งแต่อันดับหนึ่งเราแทบไม่ได้เห็นเลยนะครับสำหรับน้องเฟอร์ แต่ได้มาเฉิดฉายในรอบสุดท้ายของกลุ่ม โค้งกลับมาก่อนครับ แต่ออกจากโค้ง4ขึ้นมาครับจะดันเนินคุณผู้ชมมองจากจอถ่ายทอดสดนะครับหันมองแล้วก็แบบพยักหน้าให้กันไม่รู้สื่อสารกันว่าอย่างไรครับแต่ที่แน่ๆไม่ยอมแน่ๆครับ มาครับ ปัญจรุ จิตวิรุณฉัตรครับกำลังจะลุกขึ้นมา อยู่ใน sector ครับน้องเฟอร์ โอ้ยเอาคุณเหล่าบรรดาผู้ปกครองหน่อยดิไม่รู้ คือกองเชียร์ลูกตัวเองครับน้องไม่ได้ยินแน่นอนแต่กำลังใจที่ส่งไปนี่บอกเลยครับพอไปย้อนดูทีหลังโอ้โห สุดๆตัดไปตรงนี้ครับอยู่ใน sector สุดท้ายครับคุณผู้ชมครับอย่าประมาทนะครับ ดูแล้ว 12 เลยครับ มาแล้วครับ 5 คัน ลอยมาเลยครับนี่ครับมาแล้วครับดูคณะที่โค้ง 12 ครับที่เห็นในจอภาพเป็นหมายเลข8ครับสำหรับนพรุพงษ์ดวงประเภทด้านหลังมีน้องการพัชรกรทองเกิดหลวงมีนภัสจาตูนและหมายเลข 12 นั่นคือปัญจวุฒิจิตพิมลชัยออกมาตรงนี้ยังไงยังไงตัดเป็นของหมายเลข ส่วนอันดับ 2 เป็นพัชรกรทองเกิดหลวงครับน้องกันแล้วก็นภัสจาตูมครับโอ้เด็กใหม่ครับขึ้นมาจาก Honda Academy ครับหมายเลข3เลยครับโอ้โห เฉิดฉายเลยทีเดียวครับผม สุดยอดจริงๆครับเรียกว่าเป็นเรสแห่งความสนุกเลยครับ วันนี้ครับดูเรายาก พัชรกรทองเกิดหลวงอันดับที่ 2 และนภัสจาตูมครับ เด็กใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาจาก Honda Academy ครับน้องชินโจจบอันดับที่ 3 ครับ โอเคครับสักครู่หนึ่งเราไปพูดคุยกับน้องๆที่ parc fermé แล้วก็เข้าสู่พิธีการมอบรางวัลที่ Winner Podium ครับ